นไม่ใช่แค่เสียงที่แว่วมา มันคือคำขอร้องที่ยังไม่ได้รับคำตอบ คำขอที่ถูกทิ้งไว้ในอดีตที่ไม่มีใครกล้ารื้อฟื้น และตอนนี้โอมคือคนเดียวที่ได้ยินมันอย่างชัดเจนที่สุด หลังจากเหตุการณ์ในห้องควบคุมเมื่อวาน โอมเริ่มรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไป ทุกย่างก้าวของเขาในสถานีเหมือนมีเงาตามติด แม้ในยามกลางวัน เขาก็ยังรู้สึกถึงสายตาที่มองมาอย่างไม่ละสาย ราวกับมีคนยืนจ้องเขาอยู่ตลอดเวลา ภาพของหญิงสาวในกระจกยังคงติดตา เขาไม่สามารถลบภาพนั้นออกจากความคิดได้ ในเช้าวันใหม่ โอมตัดสินใจเดินไปหาลุงพงษ์ ภารโรงเก่าของสถานีที่เคยเตือนเขาไว้ในวันแรก ลุงพงษ์นั่งอยู่ที่โต๊ะไม้ใกล้ห้องพักพนักงาน ดวงตาของเขาหม่นเศร้าแต่ยังคงแฝงความนิ่งเฉย และความรู้มากมายที่คนทั่วไปมองข้าม โอมตัดสินใจเล่าเรื่องที่เขาพบเจอให้ฟังทั้งหมด ลุงพงษ์เงียบไปนานก่อนจะถอนหายใจเบาๆ เขาลุกขึ้น เดินไปหยิบบุหรี่จากกระเป๋าเสื้อจุดไฟ สูบอย่างช้าๆ แล้วพูดออกมาด้วยเสียงต่ำ หนูเห็นเธอแล้วสินะ